ปุตตะกาโมละเพปุตตัง ธนกาโมละเพทนัง อัตติกาเยกายะยายะเทวนังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควา ยะมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ เอฟ ซี ครูบาอาจารย์นะครับ วันนี้ครับวันนี้ครับเป็น อี พี สอง นะครับ แอดมินนะครับได้นำพระ น่าจะเป็น กุวัดกัลยาณมิตรนะครับจำนวนประมาณห้าสิบกว่าองค์นะครับ ได้นำมา ต้มนึ่งแล้วนะครับควันฉุยเลยนะครับนี่ นึ่งมาได้ประมาณสองชั่วโมงกว่านะครับ สองชั่วโมงกว่าพอดี น่าจะ แก๊สน่าจะเบาลงนะครับอาจจะแก๊สจะหมดหรือเปล่าไม่แน่ใจ นะครับ แต่ว่า นะครับจะขออนุญาตเปิดให้ดูนะครับว่า แอดมินทำอย่างไรนะครับดูกันครับ นี่ครับ นี่ครับเราห่อใบตองนะครับ แล้วเราใช้ อ่า อ่าโหกลิ่นหอมมากเลยครับกลิ่นหอมสมุนไพร กลิ่นหอมสมุนไพรนะครับ กลิ่นหอมสมุนไพร แอดมินจะขออนุญาตนะครับ หยิบมาเป็นตัวอย่างนะครับ สักหนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งห่อนะครับหนึ่งห่อแล้วก็อยากให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมไปด้วยกันนะครับผม ครับเดี๋ยวจะขอตั้งกล้องแป๊บหนึ่งอาจจะสั่นหน่อยนึงนะครับผม นะครับ มานะครับ โอ้ยร้อนฉุยเลยครับโอ้ย เอามือจับหูเลยครับ นี่นะครับ อึ๊บ วิธีการครับวิธีการ ก็คือ ในนี้จะมีองค์พระนะครับโอ้นี่ครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวจะดูวิธีนะครับนี่ครับออกเลยครับเห็นไหมครับมียางยืดๆเห็นไหมครับ นี่ครับ พระ ออกได้ง่ายๆเลยนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ แต่ว่าต้องเร็วหน่อยครับเพราะว่าร้อนครับ นี่ครับ โอ้ยร้อนมากครับร้อนมากครับ จะมี คราบนะครับเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะครับแอดมินก็พยายามที่จะ ดึงออกมาเล็กๆน้อยๆนะครับที่ติดเป็นยางที่ติดอยู่กับองค์พระนะครับ นี่ครับ เราพยายามใช้มือลูดๆเอาครับ ลูดๆเอา ใช้ประมาณนี้ครับใช้ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับนี่หนึ่งองค์นะครับวางไว้ก่อนครับ ก็จะดูองค์อื่นๆครับ ก็จะมีเศษเนี่ยเห็นไหมครับอ่อนนะครับเนี่ยเป็นยางอยู่ด้านข้างเห็นไหมครับ แต่พอเย็นตัวลงเนี่ยเขาก็จะกลับมาแข็งเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้โอ้ร้อนมากครับร้อนมาก ให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูนะครับ นี่ครับแอดมินเอาออกแค่นี้เองครับ แอดมิน นี่ครับ เห็นไหมครับด้านหลังครับ นี่สององค์แล้วนะครับโอ้องค์นี้สวยครับองค์นี้สวยมากเลยครับสมบูรณ์มากเลยครับเนี่ย สมบูรณ์มากเลยนะครับแค่ ใช้มือลูบๆเบาๆครับ เอาแค่ อ่า อ่า อะไรที่ติดอยู่นะครับออกนิดนึงครับ ถ้าอันไหนที่ดูแล้วแข็งแล้วจะทำให้องค์พระเสียก็ไม่เอาออกครับ ไปนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆครับ ดูนะครับ นี่ครับ นี่ครับด้านหลังนะครับนี่เห็นไหมครับ จะเป็นเป็นรอยต่อเห็นไหมครับเนี่ย เป็นน้ำอ้อยเคี่ยวนะครับเป็นน้ำอ้อยเคี่ยว นี่ครับนี่องค์พระนะครับ เดี๋ยวครับดูปึกนี้ครับ เดี๋ยวดูสักนิดครับ ออกแล้วครับนี่เห็นไหมครับ ออกง่ายๆครับนี่ครับออกแล้วครับ ออกแล้วครับ ออกแล้วครับนี่ครับ นี่ครับปึกนี้ครับโอ้โห ปึกนี้ไม่เสียเลยครับ ไม่เสียเลยครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูนะครับ วิธีการที่แอดมินได้นำ พระออกจากปึกทำอย่างไรนะครับ พระออกจากปึกทำอย่างไรนี่ครับตรงนี้เห็นไหมครับมีเศษดินเนี่ยแอดมินดึงออกนิดเดียวครับเห็นไหมครับนี่ครับเนี่ย องค์พระไม่ได้เสียนะครับ องค์พระไม่ได้เสียโอ้พิมพ์นี้สวยงามมากเลยครับ น่าจะเป็นพิมพ์สังฆติครับ เดี๋ยวนะครับ แอดมินดึงออกนะครับ แอดมินจะทำให้ดูสักปึกหนึ่งนะครับแล้วก็ ปึกต่อไปเดี๋ยวเราก็มาชมกันนะครับมาชมกันต่อไปใน อี พี ที่สามนะครับที่ว่าจะให้โชว์ ว่ามีปึกไหนบ้างโอ้นี่ อันนี้ครับนี่อกครุฑครับ อกครุฑ พิมพ์อกครุฑแต่ว่าพิมพ์อกครุฑเนี่ย จะมีดินมากหน่อยครับจะมีเป็น เป็นลักษณะยางมากหน่อย แอดมินคงจะ คงจะเอาออกไปไม่หมดหรอกครับ แค่เอามือลูบๆหน่อยๆพอครับ ลูบๆหน่อยๆพอให้เห็น นะครับให้เห็นว่าเป็นเป็นลักษณะองค์พระแบบไหนก็พอแล้วครับ นี่ครับดูด้านหลังครับ นี่ครับปึกนี้มีทั้งหมด เดี๋ยวให้ดูนะครับ หนึ่งสองสามปึกนี้มีทั้งหมดเก้าองค์ครับ นี่ครับ นี่ครับเห็นไหมครับเพื่อนๆครับ ง่ายไหมครับการเอาเอาเอาพระออกจากปึก นึ่งอยู่สามชั่วโมง นะครับ เพื่อนๆพี่ๆเห็นแล้วเป็นยังไงบ้างครับ พระ พระแท้ไหมครับ หรือว่าเป็นพระเก๊พระหลอกลวง นะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับให้ช่วย ให้ให้ให้ใช้วิจารณญาณในการชมนะครับ แต่แอดมินครับมีความศรัทธานะครับเริ่มใสนะครับนี่ออกมาแล้วครับเนี่ย นี่เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ สวยสวยงามมากเลยเห็นไหมครับเป็นพิมพ์ใหญ่ พระประธานนะครับ โอ้สวยจริงๆครับ เนื้อหามวลสาร นี่ครับ นี่ครับเป็นปูนเปลือกหอยนะครับ นี่ครับองค์นี้ก็สวยนะครับองค์นี้ก็พิมพ์ใหญ่ครับนี่เห็นไหมครับ อกกระบอกเลยครับนี่อกกระบอกเลย ลักษณะอู่ทองเลยครับองค์นี้ นี่นี่นี่พิมพ์นี้ครับนี่พิมพ์นี้ นี่ที่ผมบอกเมื่อกี้นี้ครับพิมพ์สังฆาตินะครับ เห็นเอวไหมครับเอวท่านมีหูนะครับนี่มีหู นะครับ หรือไม่แน่อาจจะเป็นผมยังมองว่าอาจจะเป็นฐานแซมก็ได้ครับ หูยาน อกล่องหูยานฐานแซมนะครับ นี่ครับอุวัฏกัลยามีครับ อุวัฏกัลยานกัลยามีนะครับ นี่ครับแอดมินเชื่อครับแอดมินเชื่อศรัทธาครับ นะครับ เห็นไหมครับ ฝากให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ได้ชมกันนะครับตอนนี้ยังเหลืออีกประมาณ ห้า ห้าห่อนะครับเดี๋ยวแอดมินจะแกะและเดี๋ยวแอดมินจะทำคลิปอีกคลิปหนึ่งให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมนะครับ ว่า หลังจากที่แอดมินได้ได้แกะออกมาแล้วเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขออนุญาต ฝากเพื่อนๆพี่ๆไว้เท่านี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าครับ อี พี สามนะครับผมสวัสดีครับ